อ้าวสวัสดีครับวันนี้ครับอยู่กับผมนะโชกุนนะวันนี้ผมก็จะมาอ่าอืมโปรโมท channel ให้อ่าคนนี้ครับ ฟัง ฟังฟักอะไรผมก็ขออภัยด้วยครับที่อ่านชื่อผิดนะฮะ เขาก็ขอร้องมานะ ผมขอขอร้องมาผมก็ขอร้องเขาเหมือนกันที่ครับ ที่เขาโปรโมท channel ให้ผมครับตอนนี้ครับ เขามี
ครับต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีสวัสดี อ้าวพอมันเปิดไม่ได้อ้าวช่างมันเถอะครับเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
แล้วเขา
ขอขอโปรโมท
โปรโมท channel ให้ผมนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเขาก็มี แค่ว่า อะไรวะ channel นี้ น่าสนใจนะผมว่าน่าสนใจมากนะ เจอเพชรแล้วเจอเพชรตัวอย่างครับโอเคก็ไม่เป็นไรนะฮะ intro สวยนะฮะ สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft
จะทิ้งจะ ทิ้งลิงก์ channel เขาไว้ด้านล่างนะฮะสวัสดีครับ